สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ มาจ่ายค่าไฟจ้ะพี่น้อง มาเสียค่าไฟ ยื่นนี่แม่นบ่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง จ่ายค่าไฟ แดดร้อนหลายจ้ะช่วงนี้บ่ายโมง ชมบรรยากาศข้างหน้า ตอนนี้บ่ายโมงจ้ะพี่น้อง เพื่อนเพิ่งทำงาน กลับบ้านจ้ะพี่น้องบัดนี้ บรรยากาศทางนอกงามๆจ้ะพี่น้องเพิ่นภูเขา อันนี้เป็นอำเภอภูเขียวจ้ะเนี่ย อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ การไฟฟ้าภูมิภาคภูเขียว กลับบ้านจ้ะพี่น้อง ไปซื้อของ ไปซื้ออาหารสด บรรยากาศงามๆจ้ะพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าดูก่อน ท้องฟ้าสวยงามมากเลย โทรมาอย่างอีกเนาะจินได้เนี่ยเนาะ เรารับได้ละถ่ายคลิปอยู่
ถ้าได้ก็ห้ามดิ สงสัยก็มาดูกันนี่
จ่ายค่าไฟแล้ว ชมบรรยากาศกลับบ้านจ้ะพี่น้อง ไปซื้อของตลาดภูเขียวอีก จ่ายค่าไฟแล้วไปจ่ายค่าน้ำจ้ะบัดนี้ <laughs> จ่ายค่าไฟแล้วก็ไปจ่ายค่าน้ำอีกก่อน นี่เป็นไฟแดงจ้ะ ทางซ้ายไปชุมแพขวามือไปแก้งข้อจ้ะพี่น้อง ตรงไปไปตลาดภูเขียว นี่เป็นสี่แยกไฟแดง ป้าดฟ้างามแท้ ตรงไปนี่คือไปภูเขียวจ้ะพี่น้อง นี่เข้าตลาดภูเขียวจ้ะพี่น้อง อำเภอภูเขียว ยังไม่เข้าตลาดภูเขียวจ้ะพี่น้อง อ้อมไปทางนั้นก่อนเตะไปหนองปังก่อนเตะ ไปจ่ายค่าน้ำก่อนจ้ะพี่น้อง ได้มา ได้มาตลาดแล้วใจ จ่ายค่าน้ำให้แล้วเลยจ้ะ
ได้มาจากอะไรนะกูดิ
จะได้จบจบไป
ไม่ซื้ออย่างที่ไหน
จะโง่มาทำไมเตี๋ย ช่างใหญ่ว่าจะโง่มาทำไม
ป้าเป็นว่านี่ก็ได้
คลินิกเวชกรรม แดดฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้อง แดดร้อนมากไปหาซื้อครีม ซื้อแป้งซื้อครีมทาก่อน
ผมคิดว่าที่ได้ฮอดปานนี้หรอเงินก็ได้คิดว่าที่
ไปซื้อครีม ตลาดภูเขียวจ้ะพี่น้อง ตลาดภูเขียวจ้ะพี่น้อง ไปซื้อของก่อน น้ำไม่เป็นตาแซ่บ ไปซื้อพริกจ้ะพี่น้อง ไปซื้อพริกแห้ง ซื้อกระยาศาสตร์จ้ะพี่น้อง อ่าละซาว กระยาศาสตร์ ห่อละห้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง ห้าสิบบาท คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ละจ้ะฝากช่อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามด้วยค่ะ